เริ่มมาทำธุรกิจนี้ได้เพราะสามี สามีเป็นคนที่ชอบเก็บ Data เพราะว่าเขาเป็นคนขี้ลืม ด้วยความที่เขาทำโปรแกรมแล้วทาง dealership ของที่ออสเตรเลียเนี่ยเขารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันใช้ดีแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเราได้เข้ามาร่วมงานกันคือเจนนี่กับสามีร่วมงานกันเนี่ยภายในข้ามคืนก็ตก 150 dealership เป็นจำนวนเงินตกอยู่ที่ประมาณ 15 ล้านบาท คนที่ซื้อวันนั้นอยู่ยังใช้อยู่จนถึงทุกวันนี้ นี่คือจุดเริ่มต้นของ SalesLogs รู้เลยว่ามัน work จริงๆ เราทำ Data มา 17 ปีแล้วอะคนที่ทำกับเราตั้งแต่ตอนแรก ตอนนี้มูลค่า Data เขามหาศาลมาก อันนี้คือในส่วนของลูกค้านะคะ ที่ใช้แพลตฟอร์มของ SalesLogs ของเรา ในอดีตเนี่ยเขามีแค่แฟรนไชส์เดียว แฟรนไชส์รถแฟรนไชส์เดียว เขาได้เดือนละ 5 ล้านเหรียญ แต่หลังจากที่เขาเริ่มใช้ของ SalesLogs เนี่ย จนถึงทุกวันนี้เขาเป็นลูกค้าแรก ๆ เลย เขาใช้มาประมาณ 16 ปี ตอนนี้เขามีประมาณ 13 แฟรนไชส์ 13 หรือ 15 แฟรนไชส์นี่แหละ รายได้เขาอยู่ที่ประมาณ 11-15 ล้านเหรียญต่อแฟรนไชส์ เขาจะ run ตรงนี้ไม่ได้เลยถ้าเขาไม่ใช้ SalesLogs